นำเสนอการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู ด้วยรูปแบบการบริหาร อาร์ เอ แอล โมเดลสู่การอ่านการเขียนของโรงเรียนอนุบาลปง บ้านนาปัง อำเภอปง จังหวัดพะเยา รูปแบบการบริหาร อาร์ เอ แอล โมเดล เกิดจากการสะสมประสบการณ์ในการบริหารสถานศึกษา ร่วมกับการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา จึงได้จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนคือ การจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การบริหารจัดการได้ใช้หลักการบริหารจัดการ สาม หลัก ได้แก่ Relationship and Network คือความสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอก ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ สร้างโอกาสให้มีการพัฒนาวิชาชีพ สร้างการเปลี่ยนแปลงในการจัดการเรียนรู้ของครู ให้มีการผลิตนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ หลักที่สอง Area of Practice นั่นหมายถึงพื้นที่การปฏิบัติ ได้สร้างสภาพแวดล้อมให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมโดยอาศัย ห้า รอ ได้แก่ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ มีการสนับสนุนให้มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมในทางบวก และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำคุณครูค้นหาวิธีการสอนที่เหมาะสมกับปัญหาของผู้เรียน ซึ่งในการพัฒนาการอ่านการเขียน คุณครูผู้สอนภาษาไทยได้เลือกเทคนิคการสอน ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อใช้ในการพัฒนาการอ่านการเขียนของเด็ก หลักที่สาม Leader ผู้บริหารสถานศึกษา นำครูออกแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการอ่านการเขียน กับกิจกรรมเปิดชั้นเรียน การสังเกตการสอน และการสะท้อนคิด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากศึกษานิเทศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง อาจารย์จากมหาวิทยาลัยพะเยา ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนเครือข่าย และผู้ปกครอง เชิญรับชมตัวอย่างผลผลิตของเราชาวอนุบาลปงกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจ เอตวงศ์ รับจ้าง รับประทาน ร่างกาย ร้านค้า รายงาน ร้ายแรง รำวง รีดผ้า รู้จัก รู้สึก เรียบร้อย โรงเรียน ลอยกระทง ลำบาก ลูกแก้ว ลูกเขย ลูกชิ้น ลูกตา ลูกโป่ง ลูกสาว ลูกเสือ ลูกหิน เล็กน้อย เล็บเท้า เลี้ยงดู แล้วก็ วันพระ วาดเขียน ว่ายน้ำ วาวับ วิ่งเล่น เวียนเทียน สดชื่น สดใส ขอบคุณครับ
ผลการบริหารจัดการ พบว่า หนึ่ง นักเรียนมีทักษะการอ่านการเขียนผ่านเกณฑ์ที่กำหนดคือร้อยละเจ็ดสิบห้า สอง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะด้านการอ่านและการเขียน สาม ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนในระดับดีขึ้นไป สี่ คุณครูได้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการอ่านและการเขียน